คุณกระดันบอกคุณจะไม่ชี้นำคุณเกลียดพรรคไหนมากกว่ากัน
<laughs> ทำใจเป็นกลางครับตอนนี้
ฮะ
<laughs> ทำใจเป็นกลาง
คุณมีความเจ็บปวดกับฟากไหนมากกว่ากันมันนี่ไม่ได้เกี่ยวกับเกลียดหรือชอบนะ
ครับ
ความเจ็บปวดคุณเข้าใจใช่ไหม
ครับ ผมเล่าบรรยากาศในห้องประชุมให้คุณสรยุทธฟังนี้ดีกว่า ก็จะมีฝากฝั่งหนึ่งที่ เดินเข้าห้องประชุมมาแล้วก็เขาก็จะบอกว่า สิ่งที่ผ่านมาเขาต้องทำในสิ่งที่เขาต้องทำ แล้วก็ขอโทษที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้น อันนี้ฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้พูดอะไรเยอะครับไม่ค่อยรำมวยเอาไม่เอา อย่างนี้ตกลงกันแบบนี้
ผมรู้ว่าข้างไหน เพราะฉะนั้นก็รอการตัดสินใจ
ครับ
เมื่อวานนี้พรรคเพื่อไทยเข้ามายังไงเข้ามาขอโทษก่อนจริงไหม
ก็เป็นบรรยากาศพูดคุยกันในห้อง ครับ
เอาคุณบอกคุณจะเปิดเผยไง
คือบางอย่างคำพูดในห้องมันก็ <laughs> ก็เป็นจริงตามนั้นครับคุณสรยุทธครับเป็นจริงตามนั้น
เรื่องอะไรไม่บอกเหรอขอโทษเรื่องอะไรไม่ถามเขาอ่ะ
ก็ขอโทษที่ทำให้เสียความรู้สึก ครับ
เมื่อวานนี้ชั่วโมงหนึ่งเลยนะ
ครับ
ได้คุยอะไรกันถามอะไรกันเอาเท่าที่พอจะบอกได้
เนื้อหาสาระหลักๆเนี่ยผมคิดว่าเป็นในเรื่องของการพูดคุยกันในเรื่องของกรอบการสื่อสาร อันนี้ประมาณครึ่งชั่วโมง
กรอบการสื่อสารแปลว่าเดี๋ยวเราจะพูดยังไง
กรอบการสื่อสาร เดี๋ยวใช่ครับเดี๋ยวเราจะสื่อสารอย่างไร
หมายถึงว่าเพื่อให้เกิดเดียวไม่ใช่เดียวไม่เรียกเดียว ถ้าจะรับข้อเสนอคุณเนี่ยคุณต้องเปิดเผยโปร่งใสต้องทำขั้นตอนที่จะสื่อถึงประชาชนยังไงถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วพรรคจะสื่อถึงประชาชนยังไง
ใช่ครับ
ไปแล้วครึ่งชั่วโมง
ใช่ครับ
อีกครึ่งชั่วโมง
ก็เป็นการคุยในเรื่องของรายละเอียดเนื้อหาสาระ อย่างเช่นเรื่องของรัฐธรรมนูญ 40 เนี่ย
ที่เขาเสนอมาเนี่ย
ก็พบว่าในห้องก็มีการยอมรับกันอย่างตรงไปตรงมาว่าอาจจะยังคิดมาไม่ละเอียดพอยังลงรายละเอียดไม่มากพอซึ่งอาจจะไม่เป็นจริง
ไม่สามารถจะทำได้ตามระเบียบ
ครับผม
เรื่อง MOU 4344 ที่เสนอประชามติไปด้วยเลย
อันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็พูดคุยกันในห้องประชุมจนได้ข้อสรุปแล้วว่า เอาตาม TOR ที่พรรคประชาชนประกาศไว้เนี่ยดีกว่า อย่าใส่อะไรที่ไม่เป็นจริงเข้ามา มองในมุมนึงนะครับอันนี้ผมลองชวนคิดเหมือนกัน
ทำไมบางคนอาจจะบอกก็ว้าวดีนะ
ครับ
MOU หรือประเด็นเรื่องอะไรนะ อีกข้อนึงอะไรยุบสภาให้เร็วกว่า4 เดือนอะไรประมาณนี้
ครับ
ก็ว้าวดีนะทำไมถึงเอาของพรรคประชาชนเนี่ยไม่ต้องมาเติมให้มันสับสนคือยังไง
ครับ คืออย่างกรณีของการแก้ไขปัญหาไทยกัมพูชาเนี่ยเราพูดมาโดยตลอดว่าสิ่งที่จำเป็นคือรัฐบาลที่มีความชอบธรรมที่ประชาชนไว้ใจเข้ามาแก้ไขปัญหา
ครับ
นะเพราะนั้นเนี่ยในกรอบระยะเวลา4 เดือนที่ผมคุยกับคุณสรยุทธเมื่อสักครู่เนี่ยคงไม่สามารถจะเป็นกรอบระยะเวลาที่แก้ไขปัญหาทุกอย่างได้หมดจดหรอก สุดท้ายเนี่ยอะไรที่อยู่ในเงื่อนไข TOR เนี่ยพยายามใส่ในเงื่อนไขที่เป็นจริง นะครับอย่าตั้งเงื่อนไขมากเกินไป
อืม
นะครับแล้วก็อะไรที่เราคิดว่าเราสามารถพอที่จะผลักดันได้
อืม
ภายใต้รัฐบาลเสียงข้างน้อยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่เนี่ยในทางปฏิบัตินะครับเราพอจะที่จะกำกับทิศทางได้อยู่แล้ว
อืม
นะครับส่วนปัญหาอื่นๆที่เป็นปัญหาใหญ่ๆผมว่ารอการเลือกตั้งใหม่รอการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งรอการนำเสนอนโยบาย
อืม
ให้ประชาชนเป็นคนตัดสินใจดีกว่า
เพราะฉะนั้นพูดตรงๆคือไอ้ที่เติมมาไม่ต้อง
ผมบอกอย่างนี้ดีกว่าครับว่า
ปฏิเสธไปอ่ะ
คืออย่าเรียกว่าปฏิเสธเลยครับ <laughs> ต้องบอกว่าเรายอมรับข้อเสนอตามเงื่อนไขขั้นต่ำ
อืม
ใครที่ยอมรับตามเงื่อนไขขั้นต่ำเราก็สำหรับเราก็คือรับข้อเสนอเหมือนกัน
แต่ข้ออื่นๆเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้เกิด มันเยอะไปแล้วปฏิบัติยาก
อยากให้นำ
หรือตีความกันยาก
ครับอยากให้นำเสนอข้อเสนอที่เป็นจริงมากกว่าที่จะนำเสนอเพื่อที่จะเป็น
อืม
มีวาระอะไรอย่างอื่นหรือเปล่านี่ผมก็
อืม
แล้วแต่แต่ละคนมอง
อ้าวมันมีกระแสข่าวคุณเห็นไหมปล่อยกันเต็มโซเชียลเลย
ครับ
ว่าพรรคประชาชนจะยกมือให้คุณอนุทิน
ครับ
เพื่อแลกกับการที่44สสที่โดนคดีเสนอร่างกฎหมายแก้112จะรอด
ครับ
เห็นข่าวไหม
ครับก็อันนั้นก็เป็นข่าว เป็นแค่ข่าว
เอามีคุยไหม
ไม่ได้มีการคุยใดๆแบบนี้ ครับ
ซึ่งคุยก็ลำบากเพราะมันก็เท่ากับว่าภูมิใจไทยเขารับถือว่าเขาไปบงการได้อะ
ครับก็อย่างที่บอกไงฮะว่าไม่ได้มีการคุยอะไรแบบนี้เราถึงพยายามให้รับแค่ข้อเสนอแค่ไม่กี่ข้อ
อืม
นะแค่3ข้อเท่านั้น
อืม
ที่พรรคประชาชนได้กางออกมาแล้ว
ไม่มีอันอื่นเลย44สสปฏิเสธเด็ดขาดเลยไหม
ไม่มีแน่นอนครับ
ไม่มี
ครับ
แน่ใจใช่ไหมว่าผู้นำจิตวิญญาณของพรรคคุณเขาไม่ไปคุยบ้าง
คือผมไม่สามารถที่จะตอบแทนทุกคนได้นะครับคุณสรยุทธนี่ผมบอกตามข้อเท็จจริงเลย อย่างเมื่อวานก่อน
ผมรู้คุณเมย์คุณพูดหมดอ่ะ แต่ไม่โกหกอ่ะ
อย่างเมื่อวานก่อนเนี่ยตอนที่คุณธนาธรลงไป ให้สัมภาษณ์ว่ามีการพูดคุยกับคุณทักษิณเองเนี่ย
อืม
ผมเองตอนที่ตอบนักข่าวผมเองก็ยังไม่ได้ทราบข้อเท็จจริงว่าตกลงไปคุยอะไรกันมีการคุยกันจริงหรือเปล่า คือถามว่าผู้นำทางจิตวิญญาณอาจจะมีการให้ข้อคิดเห็นให้คำปรึกษาบ้างไหมเนี่ย
อืมอืม
มีอยู่แล้ว
อืม
นะครับให้คำปรึกษาแต่สุดท้ายการตัดสินใจเนี่ยมันเป็นของตัวผมแล้วก็ผู้บริหารและก็สมาชิกพรรคทุกคน
อืม อืม
สสพรรคทุกคน
อืมอืม
ครับ
เห็นบอกว่าคุณทักษิณโทรไปหาคุณธนาธรแล้วบอกเท้งว่ายกมือให้คุณชัยเกษมได้ไหม คุณธนาธรเล่าไหม
คือคงสั่งไม่ได้ นะฮะแต่ถามว่าตอนที่ไปพูดคุยกันว่าใครจะไปพูดคุยอะไรกับใครเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
มีมาสะท้อนเสียงให้ผมฟังไหมว่าเอ๊ะไปหารือกับคนนั้นคนนี้มาเป็นอย่างนี้มีแต่สุดท้ายการตัดสินใจก็อยู่ที่ผู้บริหารพรรคชุดปัจจุบัน
อืมอืม อืม เพราะฉะนั้น รอบนี้จึงตัดสินใจว่ามีอะไรมาคุยกันบนโต๊ะ
ครับ
ข้อมูลเพียงพอที่จะตัดสินใจหรือยัง
ผมว่าตอนนี้เยอะมากเพียงพอระดับหนึ่งแล้วนะฮะแต่ก็รอนำเข้าสู่ที่ประชุมสสตอนบ่ายนี้ ครับ
แล้ว เขายังโทรมาถามความคืบหน้าเป็นระยะบ้างไหม
ก็มีมาเป็นระยะระยะครับ2วันนี้ก็สายก็เข้าเยอะเหมือนกันแต่ผมจะไม่ได้รับตรงส่วนใหญ่ก็จะให้
อืม
ผู้บริหารพรรคชุดปัจจุบัน
อืม
และเพื่อนๆในพรรคเนี่ยเป็นตัวแทนพูดคุยแล้วก็มีอะไรก็เข้ามาคุยอย่างเป็นทางการที่พรรค
อืม ก็คือไม่พยายามจะคุย
ไม่พยายามพูดคุยทางโทรศัพท์
ฮะกลัวเทปเหรอ
ก็มีอะไรมาคุยกันบนโต๊ะดีกว่า
มันก็จะมีการสื่อสารติดต่อมาคือต่างฝ่ายต่างรุมเร้าใช่ไหมในทำนองผ่านคนนั้นคนนี้มาว่าเอาไงเอาไงใช่ไหม
ก็เป็นเรื่องปกติครับที่จะมีการเจรจาต่อรองกันแบบนี้ครับ
อืม อืม คิดว่าการตัดสินใจในครั้งนี้ มันจะเกิดผลยังไงกับพรรคคุณในการเลือกตั้ง
ผมเชื่อว่าอยู่ที่การ ทำ หน้าที่ของพวกเรา4เดือนต่อจากนี้นะครับว่าเป็นไปตามที่ผมได้ประกาศไว้ไหม
อืม อืม
นะครับไม่ว่าวันนี้เนี่ยหรืออีกไม่กี่วันข้างหน้าสัปดาห์หน้าจะตัดสินใจทางใดทางหนึ่ง นะครับพรรคประชาชนเองก็ต้องพร้อมที่จะ แบกรับสิ่งที่พวกเราตัดสินใจ
อืม
และก็ต้องพยายามใช้สสทั้งหมดที่เรามีในการกำกับทิศทางประเทศให้มันเดินไปตามนั้นแบบที่เราได้นำเสนอไว้ ถ้าทำไม่ได้ก็มันก็สะท้อน กลับมาที่คะแนนนิยมของพรรคแน่นอนแต่อย่างที่บอกว่าวันนี้ถ้าเราอยู่เฉยๆประเทศมันเดินไปทางไหน
อืม
คือเราไม่ได้ตัดสินใจอยู่บน คะแนนความนิยมของพรรคเป็นหลักอย่างเดียวนะเราดูในเรื่องของ
อืม คือถ้าเอาความนิยมอยู่เฉยๆดีกว่า
ประเทศด้วย อยู่เฉยๆดีกว่า
ใช่ไหม
ครับ
เดินไปข้างหน้ามีแต่ลบ ลบมากลบน้อยไหม
ณระยะเวลาอันสั้น ที่ประชาชนอาจจะโดย voter บางส่วนเขาอาจจะยังไม่เข้าใจ นะครับเขาอาจจะไม่ได้ประเมินฉากทัศน์ไม่ได้ไล่ flowchart แบบเมื่อกี้ที่เห็นเนี่ย
อืมอืมอืม
เขาอาจจะรู้สึกว่าไม่ควรเลือกทั้งคู่ อย่างที่ผมได้บอกวันนี้เราไม่ได้กำลังเลือกนายกที่ดีที่สุดสำหรับประชาชนแต่เราเลือกนายกมาเพื่อเดินหน้าสู่การยุบสภาและปลดล็อกให้มีการแก้รัฐธรรมนูญ
อืม
และเดินหน้าสู่การเลือกตั้งเพื่อให้ประชาชนเลือกนายกคนใหม่เข้ามาบริหารประเทศ
อืม อืม
ครับ
คุณกระดันบอกคุณจะไม่ชี้นำคุณเกลียดพรรคไหนมากกว่ากัน
<laughs> ทำใจเป็นกลางครับตอนนี้
ฮะ
<laughs> ทำใจเป็นกลาง
คุณมีความเจ็บปวดกับฟากไหนมากกว่ากันมันนี่ไม่ได้เกี่ยวกับเกลียดหรือชอบนะ
ครับ
ความเจ็บปวดคุณเข้าใจใช่ไหม
ครับ ผมเล่าบรรยากาศในห้องประชุมให้คุณสรยุทธฟังนี้ดีกว่า
เออ
ก็จะมีฝากฝั่งหนึ่งที่ เดินเข้าห้องประชุมมาแล้วก็เขาก็จะบอกว่า สิ่งที่ผ่านมาเขาต้องทำในสิ่งที่เขาต้องทำ แล้วก็ขอโทษที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้น อันนี้ฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้พูดอะไรเยอะครับไม่ค่อยรำมวยเอาไม่เอา
อืม
เอาอย่างนี้ตกลงกันแบบนี้
อืม ผมรู้ว่าข้างไหน เพราะฉะนั้นก็รอการตัดสินใจ
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่ อาจจะเลือกกันในสัปดาห์นี้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่ว่าตกลงกันได้ถูกไหม
ครับ
ถ้ายังตกลงไม่ได้มันก็ยังเรียกประชุมไม่ได้ดิ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
คือมันต้องประสานประธานนะแต่เขานัดวันเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว
ครับ
คาดหวังว่าคุณเท้งบอกวันนี้ถ้าจบก็จบแต่ถ้าไม่จบก็ยังไม่จบ
ครับ
ให้แสดงความเห็นกันเต็มที่
ใช่ครับ
ชั่งน้ำหนักกันทุกอย่างเลย
ครับ
อาจจะบอกเชื่อใจใครมากกว่ามันก็ใช้คำว่าเชื่อใจไม่ได้เพราะมันต้องดูประวัติ
ครับ
และดูความเสี่ยงทางคณิตศาสตร์
ดูความเสี่ยง และปัจจัยอื่นๆด้วย นะครับอย่างเช่นวิธีในการนำเสนอข้อเสนอต่างๆอันนี้ผมเชื่อว่าทุกคน เห็นอยู่ว่า มีประวัติการกระทำอะไรที่ผ่านมาบ้าง
คุณยังเชื่อว่าฝ่ายหนึ่งมีความพยายามที่จะ ให้เลือกเป็นนายกก่อนเลยถึงเวลา รวมเสียงข้างมากใหม่มีไหม
ก็มีความเป็นไปได้ นะครับทุกอย่างมีความเป็นไปได้หมดที่บอกว่าพอเลือกนายกใหม่แล้วเดี๋ยวมันจะ
มันมาเองอะเสียงข้างมาก
ก็มีความเป็นไปได้นะครับแต่ตอนนี้เราประเมินว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยเขามีความขัดแย้งกันค่อนข้างสูง
อืม อืม
นะครับมีความเป็นไปได้น้อยมากที่ไม่ว่าใครขึ้นมาแล้ว เขาจะกลับมารวมกันโดยไม่มีบริบทอื่น
อืม อืมอืม
ที่ยังไม่เกิด
มีอำนาจบางประการเข้ามากำหนด
ครับ
ให้เขาจะไปรวมกัน
ครับ
แล้วกลายเป็น นอกระบบอะไรที่คุณกลัวนี่ถูกไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูการตัดสินใจ
ครับ
วันนี้เดี๋ยวต้องรีบไปประชุมเนี่ย
ครับ
สุดท้ายคุณจะพูดอะไรกับแฟนคลับ หรือผู้สนับสนุนคุณหรือผู้ไม่สนับสนุนคุณก็ตามที
ครับ
ขณะนี้มันมี3ฝ่ายนะ
ครับ
การเมืองเนี่ยเอาเชิญ
ครับ ครับก็ อยากจะบอกทุกๆคนนะครับว่า ผม เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเพื่อนสมาชิกของพรรคประชาชนที่ได้รับเสียงนะครับความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนในการเลือกตั้งปี 66 ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
จะใช้อำนาจทุกอย่างที่เรามีนะครับในการที่จะกำกับทิศทางประเทศให้เดินไปในทางที่ดีที่สุด เราไม่ได้ประเมินการตัดสินใจต่อจากนี้ในการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่เนี่ยโดยมองถึงผลประโยชน์ของพรรคประชาชนอย่างเดียวแต่เรามองถึงผลประโยชน์ของประเทศเป็นหลักด้วย
อืม
นะครับผมเชื่อว่าการที่เราเป็นผู้แทนราษฎรที่เราได้รับอำนาจจากประชาชนมาเนี่ยเราทำตัวเป็นปลัดประเทศ อยู่เฉยๆนะไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงใดๆเนี่ยก็ไม่มีความเหมาะสมที่จะเป็นผู้แทนราษฎร
อืม
ใดๆก็ตามที่เราได้รับความไว้วางใจจากประชาชนเข้ามาแล้วเนี่ยเราต้องกล้าที่จะใช้อำนาจของเราถึงแม้บางอย่างเราอาจจะเจ็บตัวในเวลาอันสั้น
อืม
ที่ไม่ว่าเลือกทางไหนเนี่ยเราอาจจะมองว่าเป็นทางเลือกที่ไม่ค่อยดีทั้งคู่
อืม
นะครับแต่จำเป็นที่จะต้องเลือกเพื่อผ่าทางตันให้กับประเทศ
อืม
นะครับและผมเชื่อว่าการกระทำของเราในระยะยาวจะเป็นข้อพิสูจน์ที่ทำให้คน ไม่ว่าใครก็ตามที่วันนี้เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากให้เลือกใครเลย
อืม
นะครับกลับมาเริ่มเห็น นะว่าสิ่งที่เราได้ตัดสินใจไปทำอะไรไปเนี่ยนะครับมันช่วยสร้างทางออกให้กับประเทศอย่างไรบ้างครับ
เพราะฉะนั้นก็ยืนยันว่าถ้าอยู่เฉยๆคือไม่เลือกใครเลย
ครับ
หนึ่ง พลเอกประยุทธ์จะกลับมาได้ด้วยโมเดลที่เพื่อไทยกับภูมิใจไทยเกิดจับมือกันแล้วไปเอามา
ครับ
สอง ประเด็นอะไรนะพรรคเพื่อไทยดึงเวลาและสามารถจะดึงเสียงกลับมาเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก
ครับ
สาม เกิดบรรยากาศที่เลือกเองก็ไม่ได้แล้วเปิดทางให้อำนาจนอกระบบเข้ามา
ครับ
นี่คือเหตุที่พรรคประชาชนต้องตัดสินใจ
ครับ
ในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้
ครับหรืออาจจะมากกว่านี้ แต่จะพยายามให้ได้ข้อสรุปเร็วที่สุดครับ
หมายความว่าคือในพรรคก็ป่วนใช่ไหมถามสุดท้ายแล้ว
ก็มีความเห็นแตกต่างหลากหลายครับคุณสรยุทธครับ
เราจะเอาเรื่องความรักความชังเข้ามาเกี่ยวข้องไหมหรือเอาเหตุผลแท้ๆหรือเป็นมนุษย์มันต้องมี
เป็นมนุษย์มีหมดแล้วฮะทั้งความรู้สึกทั้งเหตุผลครับแต่ก็พยายามคุยด้วยข้อมูลด้วยเหตุผลมากที่สุด ครับ
เมื่อวานทำไมไปรับเขาสักนิดหนึ่งให้เขายืนดูอยู่หน้าพรรค มีมวลชนไปยืนตรงบันไดตะโกนถือป้ายด่าเขานั่นน่ะ
ครับ ครับ ก็เป็นเสียงสะท้อนของมวลชนครับ แต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพรรคนะครับ
ก็ ไม่ลงไปรับเขาสักหน่อยเหรอ
ครับ
เมื่อวานน่ะ
ก็พยายามปฏิบัติให้เหมือนกันเพราะตอนภูมิใจไทยมาผมก็ไม่ได้ลงไปรับ
ใช่
แล้วก็ไม่ได้ลงไปส่ง
ใช่
ครับ ทุกอย่าง
เมื่อวานนี้ฮะ
พยายามปฏิบัติให้เท่าเทียมกันมากที่สุดฮะแม้แต่การลงไปรับแล้วก็ลงมาส่ง
ก็ให้เหมือนกันนั่นแหละ
ให้เหมือนกัน
เพียงแต่วันภูมิใจไทยมายังไม่มีใครมา มวลชนอ่ะใช่ไหมเมื่อวานนี้ทำไมไม่แถลง
ครับ แถลงหลังจากพูดคุยเสร็จแล้วก็เหมือนกันครับตอนภูมิใจไทยมาผมก็ไม่ได้ลงไปแถลง
โอ้โหรักษาความเป็นกลางอย่างเคร่งครัด
ครับ
ทั้งหลายทั้งปวงนี้ผมถามต่อไปคุณเท้งอันนี้เราไม่ได้พูดผมไม่ได้คุณฟันธง
ครับ
เพราะคุณอาจจะคิดในใจได้แต่คุณจะไม่ชี้นำถูกไหม
ครับ
หรือจะชี้นำ
ไม่ชี้นำใดๆทั้งสิ้นผมว่า option แรกเนี่ยเรื่องไม่เลือกใครเลยเนี่ยเมื่อกี้เราประเมินกันค่อนข้างครบถ้วนแล้วนะฮะเดินต่อ นะฮะ ไม่ว่าจะแดงหรือน้ำเงินนะตอนนี้เนี่ยผมอยากให้คิดบนหลักการที่ว่าอะไรที่ เรามีข้อเสนออะไรที่วางไว้บนโต๊ะและอะไรที่เป็นหลักประกัน
อืม อืม
ที่จะทำให้เราเชื่อมั่นได้ที่สุด
ครับ
นะครับที่ คนคนนั้นเนี่ยหรือนายกคนนั้นเนี่ยจะไม่บิดพลิ้วต่อ agreement หรือ TOR ที่ได้ทำข้อตกลงกับเรา
อืม
ครับ
อันนี้คือความเชื่อใจ
คือต้องเรียกว่าเราไม่ได้ตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานของความเชื่อใจแต่ประเมินความเสี่ยง
<laughs> ประเมินความเสี่ยง
ว่าอะไรมีความเสี่ยงน้อยที่สุด
การเมืองมันเชื่อใจกันไม่ได้แล้วเหรอ
คือจริงๆต้องบอก พี่ยุทธแบบนี้นะฮะตอนที่คุยกันบนโต๊ะเนี่ย
อืม
ผมเองก็ให้เกียรติทุกๆคนที่มาพูดคุยด้วยมันต้องมีพื้นฐานบนความ
อืม
ไว้เนื้อเชื่อใจกันระดับหนึ่ง
อืม
แต่สุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าการตัดสินใจสิ่งสำคัญแบบนี้ของประเทศเนี่ย เราจะประเมินด้วยความเชื่อใจเราอย่างเดียวไม่ได้
อืม
บางทีก็ต้องดูประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาการกระทำที่ผ่านมา
อืม
ด้วยว่าเป็นอย่างไร
อืม
นะเพราะนั้นตอนนี้ผมคิดว่าเราประเมินจากความเสี่ยง ให้น้อยที่สุดความเสี่ยงมีอะไรบ้างผมยกตัวอย่าง
เออ
คณิตศาสตร์ ตัวเลขสสในสภา
อืม
ลองประเมินกันนะฮะ
อืม
มันมีฉากทัศน์อื่นๆอย่างเช่นโหวตนายกคนใดคนหนึ่งไปแล้ว
อืม
นะพอเขาเข้าสู่อำนาจแล้วเนี่ย
เป็นนายกแล้ว
เป็นนายกแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะมีคนที่อยู่ข้างคนที่ชนะ
คือคนใช่มันจะไหลไปหาผู้ชนะ
ไหลไปหาผู้ชนะ
อืม
อันนี้ผมไม่ชี้นำช่วยกันประเมินนะฮะว่าหลังจากใครก็ตามได้เป็นนายกแล้วเนี่ยใครมีโอกาสมากหรือน้อยกว่าที่จะดูดเสียงไม่ว่าจะดูดงูเห่าดูดจากพรรคอื่นไหลไปเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากพอเขาเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก เขาก็ไม่ต้องทำตาม TOR เรา
ใช่พอเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากก็ไม่ต้องแคร์
ครับ
เพราะเสียงพอแล้ว
ครับ
ถ้ามองตรงนี้ ภูมิใจไทยได้เปรียบนะ
ผมไม่ชี้นำ <laughs> ทุกคนประเมินเอง
หมายความว่าโดยตัวของเขาเนี่ยแม้จะโดดเพื่อไทยไป20คนนะสมมตินะ
ครับ
แล้วก็มีพรรคอื่นๆทั้งหมดเลยนอกจากเพื่อไทย มันก็ยังไม่พอ
ครับ
ที่จะได้246
ครับ
ถ้าเกิดไม่มีพรรคเพื่อไทยด้วย
ครับ
ไม่มีพรรคประชาชน
ครับ
ยังไงก็ไม่พอแต่เพื่อไทยเนี่ยแค่เอากลับมาที่ออกไปเนี่ยก็พอเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากแล้ว
ครับ ครับ ต้องบอกอย่างนี้พี่ยุทธว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยหลังจากเซ็น TOR สมมติเราโหวตให้ชัยเกษมไปเนี่ยฮะ
อืม อืม
เขาอาจจะไม่ผิดสัญญากับเราก็ได้ไม่มีใครรู้ว่าจะถูกหรือผิด
อืม
นะครับวันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับว่าการประเมินทุกอย่างเป็นการประเมินในอนาคต
อืม อืม
แต่การตัดสินใจวันนี้เนี่ยเราเอาข้อมูลทุกอย่างมากางและคิดด้วยเหตุด้วยผล
อืม อืม
เอาว่าเฉพาะปัจจัยตัวเลขสสคณิตศาสตร์ในสภาเนี่ย อะไรที่มีความเสี่ยงมากน้อยกว่ากันเนี่ยผมชวนประชาชนทุกคนที่กำลังชมรายการอยู่ช่วยกันคิดตาม ว่าครับ
มัน คณิตศาสตร์เป็นปัจจัยหนึ่ง
เป็นปัจจัยหนึ่ง
แต่ไม่ใช่คณิตศาสตร์ข้อเดียว
มีหลายปัจจัยมาก
มันต้องดูประวัติความเป็นมาเคยทำอะไรเอาไว้
ดูประวัติความเป็นมา ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
แต่จะพิจารณาหลายองค์ประกอบเพื่อจะตัดสินใจ
ใช่ครับ
ทีนี้ ข้อเด่นของอันนี้ผมมองในแง่เนื้อหาบ้างไม่รู้พิจารณาไหม
ครับ
ข้อเด่นของภูมิใจไทยขั้วนี้ก็คือว่า ถ้าเป็นเพื่อไทย ในมุมการแก้ปัญหาเรื่องความชอบธรรมจะมีปัญหามาก ในท่ามกลางเรื่องไทยกัมพูชาอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ครับ
เพราะฉะนั้น อันนี้น้ำหนักเขามีแต่ของเพื่อไทยเขาก็จะชี้ไปว่าถ้าเป็นภูมิใจไทยพรรคประชาชนเท่ากับจะอุ้มคดีหัวสว
ครับ
จะอุ้มกรณีเขากระโดงนะ
ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นการอุ้มนะฮะผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าโดยหลักการเนี่ย
อืม
เราลองดูข้อเสนอของทางฝั่งพรรคเพื่อไทยที่เขามีการให้ข่าวมาตามหน้าข่าวไม่ได้อยู่บนโต๊ะเจรจาตอนที่มาคุยกับผมที่พรรคนะฮะ
อืม อืมสี่ข้อ อืมอืม
ให้ข่าวว่าเนี่ยถ้าโหวตให้กับทางเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการเดินหน้า นะในเรื่องเขากระโดง
ยุบสภาเร็วขึ้นนะ แล้วเดี๋ยวจะมาร่วมจับมือกันเพื่อจะเดินหน้าเขากระโดง
ครับ
เออ
ค่อยๆแกะอย่างนี้ทีละประเด็นนะฮะ
เออ
ผมต้องบอกว่าในเรื่องของคดีการทุจริตต่างๆนะฮะ
อืม
ไม่ว่าใครเป็นรัฐบาล
อืม
ต้องเดินหน้ากระบวนการยุติธรรมอย่างตรงไปตรงมาทุกคดีโดยไม่ได้ละเว้นพวกพ้อง
อืม
ผมพูดอย่างนี้ก่อนนะฮะ
อืม
ลองดูข้อเสนอของแต่ละฝั่งเข้ามาเนี่ย
อืมอืม
มีการเสนอข้อเสนออย่างสมดุลกันหรือเปล่าหรือว่ามีการให้ข้อเสนอ
อืม
เพื่อที่จะเป็นเอามาใช้เป็นวาระทางการเมืองอะไรหรือเปล่าที่บอกว่าดำเนินคดีกับอีกฝ่ายที่อาจจะทำให้เหมือนว่าถ้าพรรคประชาชนไม่เลือกเนี่ย
อืม
แล้วมัน
คุณไปอุ้มเขา
เท่ากับเรากำลังจะไปอุ้มเขาหรือเปล่า
เออ
ซึ่งผมบอกว่าจริงๆหลักการที่ถูกต้องคืออะไร เรื่องแบบนี้จริงๆเนี่ยไม่ว่าใครเข้ามาสู่อำนาจเนี่ย
อืม
นะครับหน้าที่ของคุณคือดำเนินคดีทุกฝ่ายอย่างตรงไปตรงมาแล้วหน้าที่ของพรรคประชาชนในฐานะเป็นพรรคฝ่ายค้าน
อืม
ที่เรากำกับดูแลรัฐบาลเสียงข้างน้อยถ้าเราเห็นว่าใครมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเนี่ยนะครับแล้วแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมเพื่อให้ผลประโยชน์ของพวกพ้องตัวเองเนี่ยเราพร้อมอภิปรายไม่ไว้วางใจล้มทันที ถึงแม้เป็น
ยืนยัน
ยืนยันถึงแม้เป็น คุณอนุทินเป็นนายก แล้วเราเห็นว่าไม่ว่าใครนะฮะอันนี้ผมยกตัวอย่างทีละฝั่งเนาะ
อืมอืม
ไม่ว่าใครมาเป็นนายกนะหรือคุณอนุทินมาเป็นนายกแล้วเห็นว่ามีการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม
อืม
เพื่อละเว้นคดีต่างๆที่ตัวเองโดนดำเนินคดีอยู่หรือแม้แต่ทางฝั่งคุณชัยเกษมเอง
อืม เออ เออ
ที่ให้ประโยชน์คดีเอาพาย
อืม
คดีอะไรต่างๆตัวพี่เอ็นของคุณแพทองธาร
เออ
ไม่ว่าใครขึ้นมาแล้วเราเห็นว่าคุณกำลังใช้อำนาจแบบนั้นเรายื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจทันที
ขอให้เชื่อตรงนี้ถูกไหม
ขอเชื่อตรงนี้ก็เรายืนยันว่าเราทำหน้าที่ฝ่ายค้านถึงเป็นสาเหตุทำไมเราไม่ร่วมรัฐบาล
อ่ะ อันนี้ผมถาม สมมติเมื่อคุณอนุทินเป็นนายกภูมิใจไทยเป็นแกนนำปุ๊บ กรมที่ดินได้อธิบดีใหม่
ครับ
ตามไทม์ไลน์เขากำลังจะเพิกถอนโฉนดเขากระโดงแล้ว
ครับ
ภายในสิ้นเดือนกันยายนสิ้นเดือนนี้
ครับ
แล้วจู่ๆมันหยุด นิ่งไปเลย
ครับ
มันนิ่งไปเลยแทรกแซงหรือเปล่าไม่รู้แต่มันนิ่งไป หรือกรณีหัวสว ประเด็นเรื่องกกต.ว่าไปถูกไหมแต่ที่อยู่
ครับ
DSI ตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่
ครับ
แล้วจู่ๆมีรัฐมนตรีเข้าไปกำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมคนใหม่แล้วจู่ๆกระบวนการมันหยุดเลย มันก็ไม่รู้แทรกแซงหรือไม่แทรกแซงแต่มันหยุดอ่ะ
อยู่ที่หลักฐานที่เอามาอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม
นะอย่างที่ผมบอกถ้าเห็นแล้วว่ามีการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม
อืม
เราเองก็ ทำหน้าที่ฝ่ายค้าน ไม่จำเป็นต้องไปแบกใครหรือว่าไม่จำเป็นต้องไปปกป้อง นายกคนไหน
อืม
นะครับที่ใช้อำนาจโดยมิชอบ
ได้บอกกับพรรคภูมิใจไทยไปไหม
เรื่องนี้ผมเชื่อว่าทุกคนประเมิน ฉากทัศน์ที่จะเกิดขึ้นออก
อืม
นะฮะแล้วก็ผมเองเนี่ยตอนที่คุยกันบนโต๊ะเจรจาพูดกันอย่างตรงไปตรงมาว่าเราทำหน้าที่ฝ่ายค้านนะ
อืม อืม
การจัดตั้งคณะรัฐมนตรีพูดกับทั้งสองฝั่งนะฮะเป็นหน้าที่ของคุณ
อืม
จะตั้งใครเนี่ยไม่ต้องมาถามพวกเราเราทำหน้าที่ฝ่ายค้าน
อืม อืม
เพียงแต่เราจะยกมือสนับสนุนให้ใครก็ตามที่ปฏิบัติตามเงื่อนไขเราได้ครบ
อืม
ครับ
คือพูดกว้างๆ แต่เป็นที่รู้
พูดโดยหลักการ นะฮะและผมเชื่อว่าทุกคนน่ะ ที่แต่ละคนก็มีแผลของตัวเองเนี่ยเขามองออกอยู่แล้ว
อาจจะถูกข้อหานี้ไปเหมือนกันไหมอุ้มคดีหัวสวอุ้มเขากระโดงเนี่ยคุณณัฐพงษ์
ครับ ผมเข้าใจข้อห่วงใย
อืม
นะครับของไม่ว่าจะเป็นประชาชนโดยทั่วไปหรือว่าคนที่เป็นผู้สนับสนุนพรรคประชาชน
เผื่อเหงื่อออก คุยเรื่องนี้ต้องเหงื่อออกเอาเชิญฮะ
ครับ ก็อย่างที่บอกฮะว่ายืนยันอีกหนึ่งครั้งว่าเราทำหน้าที่ตรวจสอบในฐานะพรรคฝ่ายค้านอย่างเต็มที่ไม่มีการละเว้นให้กับใครแน่นอน นะเพราะนั้น ใครที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเนี่ยแล้วเข้าไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมพรรคประชาชนก็พร้อมใช้เสียงของพวกเราทั้งหมดที่มีในการอภิปรายไม่ไว้วางใจล้มรัฐบาล ด้วยเหมือนกัน
ถ้ามันหยุดอะแค่หยุดมันก็ถือว่าหยุดแล้วถูกไหม
ครับ
แต่ก็ต้องหาหลักฐานมาว่ามีเข้าไปแทรกแซงหรือเปล่า
คือผมไม่อยากมาตั้งเงื่อนไขว่าลงในรายละเอียดว่าตกลงมันต้อง
ต้องเดินหน้าไหมอะไรยังไง
มีอะไรไม่เห็นอะไร ผมคิดว่าเอาว่าโดยวินยูชน เวลาเราติดตามการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยบางทีมีใบเสร็จไม่มีใบเสร็จถึงไม่มีใบเสร็จแต่มันก็เห็นได้ชัดว่ามีการใช้อำนาจแทรกแซง ถึงตอนนั้นเนี่ย ผมก็คิดว่าเราก็ตัดสินใจบนสามัญสำนึกของวิญญูชนประชาชนโดยทั่วไปมองเห็นว่ามีการแทรกแซงไหม ถ้าเชื่อได้ว่ามีการแทรกแซงเราก็ลงมติถอดถอนไม่ไว้วางใจ
ซึ่งก็จะไม่มีผลกระทบต่อไอ้ ข้อเสนอของเราที่เสนอก็คือรัฐบาล
ครับ
ถ้าไม่ผ่านอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกก็มีทางออกสองทางคือลาออก
ครับ
หรือยุบสภา
ครับ
ถูกไหม
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ พรรคประชาชนก็ต้องอธิบายให้เห็นว่าจะตรวจสอบต่อเนื่อง
ครับผม
ไม่มีการแทรกแซง
ครับ